ดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาทักทายกันบนท้องถนนนี่คือเก่านะครับ มื้อนี้อยู่ระยองนะครับ อยู่ระยอง อันนี้เป็นเส้นออกจาก ทาง ระยะพิซีนะครับ มุ่งหน้าไปทางโรบินสันนะครับ มื้อนี้จะมุ่งหน้าไปทางปลวกแดงนะครับ ได้มีโอกาส มาเห็นกล้องจับความเร็วนะครับ อยู่แถวหน้าโรบินสันระยองนะครับ ก็เลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะครับ เพื่อ เตือนเพื่อนๆนะครับ ที่มาทางนี้นะครับสำหรับท่านใดบ่ฮู้นะครับ ว่าระยองนี่มันมีจุดจับความเร็ว อยู่หม่องใดนะครับ หม่องนี้เสียใบสั่งจริงนะครับ จับความเร็วอยู่ที่ 80 นะครับ อยู่หน้า โรบินสันนะครับหน้าโรบินสันระยองนะครับ สำหรับท่านใดบ่ฮู้นะครับ มาชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวใกล้สิฮอดแล้วครับใกล้สิฮอดแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งนะครับ กล้องมันสิอยู่บนสะพานนะครับ กล้องจะอยู่บนสะพานนะครับ สำหรับท่านใดบ่ฮู้นะครับ จุดนี้ส่งใบสั่งถึงบ้านทันทีนะครับ ส่งใบสั่งถึงบ้านแน่นอน 100%นะครับ เพราะว่าผม โดนมาแล้วนะครับ โดนมาแล้ว เดี๋ยวใกล้สิฮอดผมสิ บอกนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เห็นตึกนะครับ เห็นตึกหน้า โรบินสันแล้วนะครับ ลงเนินไปนะครับ ลงเนินไปลงสะพานไป มันจะมีสะพานอยู่ไอ้ลง มันจะเป็นสะพานข้ามแยกนะครับ พอเราลงเนินไปก็จะมีกล้องอยู่บนสะพานลอยนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ฝั่งนี้บ่ฮู้ว่าเขามีป้ายบอกจับความเร็วบ่นะครับ แต่ว่าฝั่งทางพุ่นทางมา ขามาผลมีนะครับ กล้องจะมีทั้งสองฝั่งทางนะครับ อยู่บน สะพานลอยนะครับ ทางค้นขามนะครับ เป็นสะพานลอย หน้าโรบินสันนะครับ จะมีกล้องอยู่นะครับฝั่งละ2โตนะครับ จับความเร็ว อยู่ที่80นะครับ ป้าย80นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามีป้ายบ่ บ่เห็นนะครับบ่เห็นมีป้ายบอกนะครับ บ่เห็นมีป้ายบอกนะครับ นี่แหละครับ สำหรับจุดปราบเซียนเลยนะครับ นี่ ตอนนี้เห็นโรบินสันแล้วครับเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลโรบินสันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นบิ๊กซีนะครับ ตรงข้ามกันเป็นบิ๊กซีนะครับ นี่นะครับ บ่มีป้ายบอกนะครับ สังเกตดู สองข้างทางบ่มีป้ายบอกนะครับ บางคันบ่ฮู้กับพุ่นละขี่ร้อยกว่าละครับ บางคันบ่ฮู้มาจากต่างจังหวัดสิมาเที่ยวทะเล หรือว่ามาจากจันทร์สิเข้ากรุงเทพมาจากระยอง บ่ฮู้นะครับ ก็สิขี่เร็วนะครับ ใครขี่เร็วเกินโดนนะครับ นี่นะครับ นั่นครับ โอ้โห นั่งข้อหม้ออยู่สองคนเลยนะครับ นั่งอยู่สองคนนะครับ บ่ฮู้ว่านั่งถ่าทายดักจับความเร็วหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้นะครับ สำหรับท่านใดบ่เห็นให้รีกลับไปเบิ่งนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ จับความเร็วนะครับ อยู่ที่หน้าเซ็นทรัลโรบินสันระยองนะครับ จุดนี้ใครบ่อยากเสียเงินนะครับก็ให้ขับรถด้วยความระวัง นะครับ ช่วงนี้เงินทองก็หายากนะครับ เงินทองหายากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับ แจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เส้นระยองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ